ล่นบ้างไหม
ในเกมเอายานอวกาศอะ
มีเกย์อะไรเล่นบ้างไหม
กูอยากเล่นกูอยากเล่นเกม Roblox ไอ้ Dead Lift วะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
เหรอ
ไอ้สัตว์ไอ้ฟันไอ้ฟันมีปัญหากูเปล่าวะ
ทางใกล้เกม
ก็กูว่ามีกูว่ามีไอ้
มันงอนกูเปล่าวะ
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
เออเยี่ยมเบียว
มันงอนอะไรกูเปล่าวะ
ไม่เล่น
จังวะมันทำตัวหัวควย
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
มันงอนกูเปล่าวะไอ้เหี้ย
เอ้ยมันได้ยินกันเปล่าวะไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินใช่ไหมเอ้ยไม่ได้ยินไม่ได้ยิน ตีเป็นไมเต้
ควายไอ้เหี้ย
ตีเป็นไมเต้
ได้ยินได้ยินมึงอ่ะได้ยิน
ไม่มึงปิดไมค์สิ
พี่พี่ไม่เชิญผมมาล่ะ
เออใครไม่เชื่อมันวะ
พาเลยรีบเข้ามาดี
ด่าแม่งดิด่าแม่งดิ
ก็มัน
ด่าแม่งดิ
เออรอรอเออตะโกนเนี่ยอาปากอันใหญ่
เออเออ
ไอควายแล้วหมาตัวไหนมันไม่เชิญกูไอ้เหี้ย
กูไม่เชิญไอ้เหี้ยละไอ้สัตว์
มึงไม่เชิญกูมันเพิ่งขึ้นไอควาย
มึงไว้ก่อน
ไอ้เหี้ย
อยู่
ๆ
เหี้ยโบก
มันกดอะไรกู
มึงเมื่อเสียงตะโกนเมื่อกี้ไอ้เปรมได้ยินปะ
ไม่ได้ยิน
เฮ้ยได้ยินได้ยิน
<laughs> ใช่เหรอวะ
ไอ้
โอ้แล้วแล้วแปดแล้วเหรอวะ
ไอ้กู โหดโหด
กูว่าผมอุ้ยอุ้ยเลือดใครอะทำไมมีเลือดอะ
นั่นทำไมกูแหลกวะเนี่ย
กูจะไปรู้กับมึง
อุ้ยโอ้โห
เอ้ยทำไมมัน
กูมีแต่ปืน
เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ Zero Gravity
ไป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 
มันมีสองอันเลยอะ
แน
แป๊บนึง่นะเพื่อน
แน
มัน่มีเฟียเตอร์อันหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เออใช่ใช่
ว่าแต่แบตมันจะหมดอะเอาไว้ที่รถเนี่ย มันไม่มีประโยชน์อะไร ไปครับเพื่อน
อันนี้เรื่องอะไรละ
เพียแปด
memory กูก็ใช้น้อยทำไมกู lag จังเลยเนี่ย
ไม่รู้สิ
แหลกโหลดผีเปล่า
อืม
ไม่น่าใช่
เฮ้ยไปเอารถมาดิ เอารถที่นี่ดีกว่า
มาแล้วครับ
ไปครับ เจอผีบอกจะอุ้ยทำไมบันไดสูงจังอะ
ใส่ ใส่ทองแล้ว
โอ้ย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 
โอ้โห แล้วเราเพิ่ง modify
โอ้
ว่าจะเป็นสบาย
นี่กูเจอของกูเจอของ
เจอกันไหมจ๊ะ
เพื่อนกูเจอนาฬิกา
เฮ้ย
กูเจอนาฬิกา
โดนแล้วโดนแล้ว
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยมามา
มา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 
<laughs> อุ้ยอุ้ยกูตกบันได
อะไรมา
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยค่อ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 ย
โอ้ยโอ้ยไปวางไป
ค่อยค่อย
เออ
ไอ้เหี้ย
ข้างบนมีอะไรปะ
กูว่าเจอตัวยิงแน่เลยวะเอาตรงนะ
I got the cock in my room
เรายิงแล้วมาลาเต้เลย พี่กระโดดลงไปแล้วน้อง
โอ้ย
ไอ้สัตว์
ข้างบนมันขึ้นไปได้อีก
เจออะไร
ใจหมด
อ่ะมึงช่วยกูหน่อยดิ เนี่ยมึงมึงหิ้วกูไปทางไหน
ข้างล่างไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวข้างบนมีอะไรอีกอะ
เนี่ยไอตรงชั้นเนี้ย อ่ะมึง
มันมีทางลงไหมเหรอ
เนี่ยเนี่ยมึงมึงยกไปหน่อยดิ
อ่ะมึงมึงอ่ะมึงโอ้ยมึงอันนั้นดิ
มึงกด Q
มึงย่อดิ
มึงต้อง Q
อ่ะ
มึง
อ่ะ
อ๋อไอ้ที่มึงทำไมต้องทำอย่างนั้นวะมึงอยู่ตรงนี้ก็ได้ป่าวะ
ไป
เออ
ตรงไหนอ่ะ
ไกลไปหน่อย
เนี่ย อ๋อเหรอ
ครั้งความสามารถมันไม่ถึงไง
เออความสามารถกูไม่ถึงเองแหละ
เนี่ย
ไอเออกูไปเอารถกูไป
เอ้ยมึงเอาของลงสิควาย
เสียงอะไรวะ
เออ
เออโอ้ย
เฮ้ยเก่งว่ะ
เอ้ยรถไหลเลย
ไอ้รถรถได้ดิรถ
รถมอไซค์รถมอ
โอ้ย ไอ้เหี้ย กูชิวรถเหรอวะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงมึงมึงจะเอายังไงกับกู มึงขำเหรอ
เออมึง
หมดละ
มึงขำเหรอ
เออมึง เมื่อกี้เมื่อกี้กูดังมัน มันไม่ขึ้นกระไดเลยเพื่อนเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ตกใจหมดรถได้นี่
กูดังเลยเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
มันประตูเปิดมามีคนมาแล้วเหรอ
เออมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะนำไหม
นี่นี่คืออะไร ไอ้ที่ลงไม่
ตก
ไปไป
ได้ใช่ไหม
ตายไอ้สัตว์
โอ้ใหญ่จัด
เอิ่ม
ใส่ทองแล้วรถเพิ่งมอดิฟาย ว่าจะตึงก็บา
เฮ้ยแป้งบอลแป้งบอลกันไหมแป้งบอลกันไหม
เอ๊ะเอ้ย
ใครเป็นเฮียอะไร
ไปไป โอ้ที่ยังไม่มีอะไรน้องแล้วขึ้นมาฟรีมากอ้าวที่ไปไหน
ที่อยู่ล่าง
เออตีอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอ
แหม
เออตีอยู่นี่
เออ โอ้กูไม่อยาก
โอ๊ะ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 
วิไฟอะไรแดงๆวะ
เฮ้ยน้องของใหญ่
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้ดิ
เดี๋ยวไฟแดงไง
ไฟดิสโก้
ใหญ่ราคาสองพัน
ไฟจับได้เปล่า สวยน้องจับไป เวีย มึงเป็นเหยื่อแล้วให้กู
ได้กูยอมอยู่ชีวิตเพื่อมึง
เอ้ยเราได้ซื้อ
มีทางลงปะ
เฮ้ยไปทางไปทางลงกันลงกันเลยลงกันเลย
อุ้ยลงแบบนี้ลงแบบนี้
เฮ้ย กูว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไร
โอ้ยเชี่ยโอ้โห
เฮ้ยมาช่วยเพื่อน เพื่อนเกิดอะไรขึ้นมามากูมากู
อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นวะ
เอ้ ย ไอ้เหี้ยมันจะอะไร
เฮ้ยเชียน้อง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 
เฮ้ย
ไม่เป็นไรเว้ย
มันมีเพื่อนตามมาเปล่าวะ
ใครเป็นไรใครเป็นไร
เฮ้ย มึงหุบปาก
เฮ้ยขำอะไรอ่ะ
ใครไม่หุบปากนะ
นี่น้องของใหญ่ของใหญ่
โอ้ยของใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กู
โค้งใหญ่โค้งใหญ่
เฮ้ยสามหมื่นห้า
อุ้ย โอ้ยใหญ่จริงใหญ่จัดเลย
ไปไป เวียจริงเหรอ
เรามีเรามีอันนั้นปะกาวิตี้อ่ะ
โอ้ยนี่ไงกิฟฟินไงกิฟฟินไงยกไปยกไปยกไปกูว่าเรายกไหวเว้ย
อ่ะมึงมึงยกนะมึงยกนะกูไม่ยกนะกูยกถ้วยรางวัลนะ
เอ้า เออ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 
อุ้ยเฮีย แชม
ไปทางขวานี่
แช
แอม
วางก่อนวางก่อนวางก่อน
แจ
มันอ้วกมาห้ารอบแล้วเมื่อไหร่มันจะปากวะ
เวียยกเวียยก
แล้วสิ่งที่ไม่ขึ้น
ยกสิ
มันติด กูยกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไอ้เพื่อน
มามายกมันดิ
ยกยกยก
เฮ้ยมึงอ้วกเจ็ดรอบแล้วเนี่ย
มึงยกขึ้นสูงสิ
ยกอยู่
มันหนักยังวะ
ยกอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ไหวแล้ว กลับมาดิกลับมาดิกลับมาดิไอ้เหี้ยมึงกลับมากลับมา
เฮ้ยเบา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 
ไปไปไป
มึงกลับมาไป ไหนกลับมามึงกลับมา
slow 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 slow
ไปไหน
โอ้
โอ้ยโอ้โห
โอ้
อุ้ยเพื่อนกูว่าอันเนี้ยเราเอาเครื่องบนที่หน้าก่อนแล้วกันแล้วเราก็ค่อยไปหาจุดที่สอง
ไม่มึงไปเอารถมาดิมึงไปเอารถมาไปเอารถมาไปเอารถมา
จบ กูเอารถมาแล้วแต่น่าจะแบกขึ้นไม่ได้
ไม่เป็นไรแล้วแบกไปที่ไหนโอ้ย
เฮ้ยเร็วเร็วเคียงเร็วใกล้ถึงแล้วเพื่อนตีเร็วตี
มึงไม่ มึงไม่เดินออกมาเล่า กูยกเออ
อืด
ยกให้กูยกได้
เฮ้ย
สวยสวยสวย
วางก่อนวางก่อนวางก่อน
พอพอพอตั้งตั้ง
อุ้ยอุ้ยแต่มันกิ้งอย่างมันทับกูกูหัวดันกูหัวดันอยู่
ตั้งตั้งตั้ง
เออตั้งก่อนตั้งก่อน
กูหัวดันอยู่เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนดังหมด
โอ้ย
เฮีย
เฮียห้าพันเลยวะ
ไม่เป็นไรเว้ยยังเหลือสองหมื่น
เอามันตั้งได้ปะเออนี่นี่ตั้งตั้งตั้ง เพื่อนจับหัวให้หน่อยดิเอ้ยจับหางให้หน่อยจับท้ายหน่อยเวียมึงยืนนิ่งหาพ่อมึงเหรอ
จับแล้ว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 จับจับอยู่จับอยู่
ไอ้เวีย
เอ๊ะไอ้เหี้ยนี่
เอาให้มันตั้งก่อน
ช่างมันเลยไม่สำคัญไม่สำคัญไปไปยกสูงสูงยกสูงสูงพอเว้ย
เออพยายามอยู่เนี่ย
โอ้ยเฮีย
เออ
เอาเนี้ยไปไหน
นี่นี่เอาไปขาย
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
เอาไปขายเลยไปขาย
มันจะขนไปเลยเหรอ
ขนไปเลยขนไปเลยขนไปเลย ไอ้กูจะตกไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ตกไม่ตก
ไปไปตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไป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 
ตุกตุกตุกตั้งตั้ง
ตรงไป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 
เออ กูรู้แล้ว
ตรงไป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 เลี้ยวเลี้ยว
ตรงไป
เนี่ย
เลี้ยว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 
เอ้ยเอ้ยชน
เดี๋ยวไหนเดี๋ยว
แค่นี้เหรอ
ชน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 
ไหน
แค่นี้เหรอ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ได้เหมือนกันหมดอ่ะ
ไม่กูกูกูหักกูหักอะไรก็ไงหักหักเลี้ยวหักเลี้ยว
ซ้าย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 
อ๋อหักหัก
ไปไปเนี่ยเราได้เราได้
เฮ้ยแต่อย่าเพิ่งเอาไปขายอย่าเพิ่งเอาไปขายนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไปขายนะ
อันแรกเลยเนี่ย อย่าเพิ่งไปขายทำไม
วาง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 
ไม่ไปเอาไปเอารถก่อนไปเอารถก่อนไปเอารถไปเอารถมาขายจะได้อีกเท่า
เดี๋ยว
วางวางวาง
ไหร่สามหมื่น
เอ้ยเดินออกมาดีเดี๋ยวออกมาดี
ไม่ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเพิ่ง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 ไม่
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่พอเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครมันเอาไปวางข้างในไว้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหี้ย
ไปเข็นรถมา ให้มันไปเข็นรถมาแล้วกัน
Where would you go now? And you done with me? I don't blame you. You should be done with me.
คำที่เธอบอก
เอาเอาเอาคิฟฟินใส่เข้าไป
คำที่เธอหลอก
ใส่เข้าไปยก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 
พูดไม่ออกเจอคำไหน
เชื่อคำไห น Yeah
ใจก็ยืนยันอย่ามองเธอ
มองเธอในแง่ร้าย ถูตามันลายเธอไม่เฮ้ยกลัวพังว่ะ โอเคได้อยู่
ได้
เธอใช้
เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่ค
เพียงคำพูด
หุบปาก
คำปอมปอมปอม
ำตึดึงตึดึง
หุบปาก
ตึดึงตึดึงตึงเธอทำให้คน
ปอม เธอทำให้
หุบปาก
ง่ายง่ายแก่
เข้าใจง่ายแต่กูไม่กลัวนะแน่จริงมึงก็ยิงกูสิ
ใจ
แน่จริงมึงก็ยิงกูสิ
ปัง ปัง
อย่า
ลงก้นเธอแล
อุ้ย้เป็ดหมาเป็ดหมา
วทำ
จับมาแล้วใส่ถุงหม้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
สวยตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขนขนเต็มอ่ะ
เออ
<laughs> นัดเดียวพอเพื่อนยิงมึงเปลืองกระสุนไปหน่อย
เอาไป อยู่ตรงไหนอะ
ตี้ส่งเสียงหน่อยตี้
ตีส่งเสียงก่อนส่งสี เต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 
คือ เห็นไหม
เฮ้ยได้เวลาละได้เวลาละตัวเฮียอะไรอ่ะ ตัวเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงออกมาก่อนสิเพื่อนเฮ้ยเพื่อนกูจะยิงมานะเพื่อน ตั้มอ้าวมันหลบไอ้เฮีย
เบาๆ
เฮ้ยสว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 ย มึงโดนกูยิง โดนกูยิง
สวยตายตายตาย
จามอแลนจามอแลน
สวย
เฮ้ย
มึงรู้ไหมกูใคร
สวยสวย
กูจามอแลน เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไอสัตว์เดิน ไอสัตว์เดินมาอาร์ตี้ส่งเสียงหน่อยเหี้ยไอตัวอะไรของขาวอะ
เฮียบอกไอ้ตีโดนแดกไปแล้ว
เออมันคือนั้นอ่ะ
เชี่ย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 
อะไรวะ
หัวกะโหลกหัวกะโหลกสีขาว
เชี่ยเชี่ยเหล่าชื่อ
กะโหลกสีขาวมันระเบิดได้
เชี่ยเชี่ยเหล่าชื่อ เชี่ยเชี่ยเหล่าชื่อจับไม่โยนเลยสวยนั่นแหละ
อุ้ย
ไปเลย
เฮ้ย
เอา
เพื่อน
ไม่ลงไม่ลง
<laughs>
ไอ้นี่เกือบตายหมู่
เฮ้ยมึงอย่าบล็อกทางกูเหรอแม่งกูหักมึงตก
ไปไม่ครับไม่ครับ อาตี
เฮ้ยพี่พี่ก็เดินนำไปดิ
แล้วว่า
เฮ้ยอยู่ข้างล่างเหรอ
เสียงอยู่ไหนอะ
เสียงอยู่ใสเสียง
โอ้ยอย่าอ้วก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 
มึงมึงเห็นผีมาแล้วใช่ปะ
โหแม่นไว้อะมีปืนแล้ว
<laughs>
แล้วแล้วโหดจัดอะ มีปืนแล้วโหดจัดอะ
เคเคเค
กระสุนไม่มีแล้ว
เอา เอา
กระสุนไม่มีแล้ว
ลงก้นเธอแล้ว จะไง
เฮ้ย เฮ้ย
ได้
ไม่พวกพวกมึงเห็นผีหมดแล้วใช่ปะ
เออข้ามมาแล้ว
เอ้ย กูไข่นะ
ข้ามมาแล้วกินสิบล้านตัว
เดี๋ยวนะมันมีกี่ตัว
ไม่รู้เจอไปสี่ฮะ
ไม่รู้กูเจอสีขาวๆเจอเฮียอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย
สาม เจอเป็ดเจอเป็ดเจอกะโหลก ตัวที่มึงเข้าสิง
ตัวยิงเลเซอร์
แล้วก็สีขาวๆอ่ะ
มึงแล้วก็ตัวขาว
แล้วตัวยิงยิงเลเซอร์นะ
ๆไม่เจอ
ไม่ใช่มัน
ตัวสีขาวอะ
มันเป็นตัวขาวตัวใหญ่ๆอ่ะ มีขนมีขนปุกปุย
อ๋อไอตัว ดำดำดำขาวๆไหมวะ
ไม่ขาวเฉย
ที่มัน
ขาวเลย
ขาวอ้วนขาวอ้วนๆใหญ่
มิมิชลินนะมิชลินอะ
มันใช่ผีไหม
เออเออใช่ใช่
อ๋อ มึงไม่ได้หมายถึงไอ้นี่ใช่ไหม
กูกูว่ากูไม่ได้หมายถึงตัวที่อยู่ข้างหน้าเรานะ
เอ่อตัวที่อยู่ข้างหน้าเราอะกูเจออีกตัวหนึ่งด้วยเป็นตัวยิงเลเซอร์อะ
อืมเพื่อน
อุ้ย
ๆจริงเหรอ
อย่าเพิ่งไปข้างหน้ามันมี
เออ ด้านซ้ายมีตัวหนึ่งด้านขวา
ไป
หน้าหน้าซ้ายมีมีตัวหนึ่ง
จะมี
มึงเห็นไหมนะไปละ
หน้าตาย
เบียร์วิ่งมัน ไปน้อง
แต่ว่า
โอ้ยเอารถมาใส่ ด่วนๆยังไม่อยากตาย
เงียบก่อน
กระสุนกูไม่มีมีกระสุนมีปืน เอ้ยมันมันยังไม่มา
มึงเอาวาง
เอาวางเอาวางเอาวางดี
ดูแล้วปิดดูแล้วหา หาห้องขายห้องนึงก่อน
เฮ้ยรอกูด้วยดิมึงให้กูเข็นเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเจอของใหญ่เจอของใหญ่
อุ้ยอุ้ย พรีเมียมพรีเมียม
ไปไปวางไป
โหรถแม่งก็จอดพอดีตัวกูเลยนะ
โอ้กูอยากได้ปืนลูกซองว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนกูเหยียบที่อยู่กูเหยียบที่ให้ มึงว่ามันจะพอไหมวะไอ้จับถุง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยจับถุงเงินตั้งก่อนไอ้ยมึงเอาใส่ดิเดี๋ยวกูยกถุงเงินอยู่
อึ๊บอึ๊บเออได้ละ
ไปหน่อยเอ้า
โอ้โหปัน
อืม
ถุงเงินมันจะหล่นไหมวะถุงเงินจะหล่น
มันก็ถือถือไปก็ไม่น่ารอดปะ
อุ้ย
อืม
เฮ้ยเสียงอะไร
ไอ้ที่ มึงโอเคเปล่าวะ
ไอสัตว์ถามอย่างนี้ ตี
เฮ้ยห้องขายอยู่ข้างล่างขี่รถมาขี่รถมาห้องขายอยู่ข้างล่าง
รถรถรถ
เอาไอ้เชี่ยกูไม่ได้เข็นมา มึงไปเอากับกูหน่อย
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่อยากเอากับพันอ่ะ
โอ้ย อะไรวะ
อุ้ยอุ้ย มามา ข้างหน้าข้างหน้าเห็นไหม
ตัวอะไรวะ
รถเลเซอร์เลเซอร์
เลเซอร์เหรอเดี๋ยววะไอ้พันระวังพันไอ้พันน่ะ
ตีตัวแล้วแหละ อุ้ยเสียงไอ
ตัวเหี้ยอะไรวะ เอ้ยเอามันตกไปแล้วมันตกมันตกมันตกตายมันตกไปตาย
ตัว เอ้า
เอาเอาเอ้ยเอ้ย
ไอ้ควายไอ้ควายเอ้า
ตกแล้วใช่ปะตกแล้วใช่ปะ
มันแตกเอง
ตกแล้วใช่
เอา
ตกแล้วใช่ปะ
เออตกไปตายเอง
ไอตัวยิงเลเซอร์วะ
ลงแล้วลงแล้ว
ไม่รู้
ใช่
เออเออ
เออ
ใช่ใช่
เออไอ้เหี้ยกูกูเห็นอยู่แล้วกูก็เลยหลบ
เฮ้ยพันเดี๋ยวเพิ่งเอาไปใส่นะอย่าเพิ่งเอาไปใส่นะ
มึงเห็นมึงเห็นเออนาฬิกาปะเอาลงไปด้วย
ไหนอะหยิบเลย
นาฬิกาสีฟ้าฟ้า
อืมอ๋อ
เกือบโดนแม่งยิงตายห่าไปรอบหนึ่งไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
หยิบแล้วหยิบมาแล้วเวียหยิบมาแล้วเวีย
อืม
วางวางวาง
วางเลยนะโอ้เข้าเลยนะ
เข้าใจ
เอาเข้าเลย
สวย
เฮ้ยครั้งนี้ทีมเวิร์กว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีกูดิ
รออยู่ไง
กูดูหน้าประตูให้อยู่
เออมึงก็อยู่กับทันแม่เดี๋ยวกูไปกับไอ้ตี้ ไอ้เวีย
ได้
ตี้แบบกูตี้
จะไป
อีกที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะ
ไปครับไอ้ตี้มึงแบงค์บนมายัง
ข้างบนยังแต่ว่ามันไม่น่าจะมี
โอเค
ไม่น่าจะมีห้องที่เราต้องการ
เฮ้ยน้อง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 ข้างบนมีกล่องข้างบนมีกล่องยักษ์
อะไร
มีกล่องมีกล่อง
โอ้ยเฮียกูเกลียดกล่องเฮียนี่ว่ะ
อุ้ยโอ้ไอ้พันยา
โอ้ย
พัน กูบอกไอ้สัตว์เดี๋ยวมันจะเข็นกูลงไอ้ข้างไอ้สัตว์เลย
โอ้ ย
นี่แล้วกูจะไปเอากล่องไงเอ้ยอุ้มกูนะ เฮ้ยไม่ต้องอุ้มละกูมีแผน
ได้ได้
โอ้ย กูต้องหาที่สูงกว่านี้
คิวคิว
เฮ้ยเรียกพ่อกูทำไม
ไปไหนแล้ววะ
อ๋อไม่ใช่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 
เสียงอะไรอะ
นี่กูขึ้นมาแล้ว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวกูไอ้นี่ก่อนให้โดนก่อนให้ให้ของก่อน มึงรับนะมึงรับนะ
เฮ้ย potion potion
รับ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  รับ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 
ได้เอ้ย
อะ
วีวางดีๆวางดีๆวางดีๆเวีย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 
สวย
เวีย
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 เฮ้ยมันกระเด็นน่ะ
อู้อู้
ไอชิบหาย
ไม่ใช่กูว่าไม่กูไม่ได้ทำไม่กาวิตี้มันทำ
มึงท
เฮ้ยมึงเอาไงดีอะเอาไงดีอะมันจะมันจะมีอะไรต่อวะ
มันจะระเบิดดิไอ้เหี้ยรออะไรอะ
กูวิ่งแล้ว มึงบางอันมันมีตัวอะไรออกมาด้วยเวยที่กูเห็นอะ
ไอ้กูว่าอันนี้แหละ
ำกูว่าอันนี้ว่ะ
มันจะมีคำว่า don't
เพื่อนเลย
don't open อะ
เดินระวังระวังเข้าห้องเฮียเนี่ย
อุ้ยอุ้ยผีผี
ไอ้ตีตีตีแอบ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  ตีแอบ
ตัวนี้ข้ามมองใช่ปะ
ชิบหายแล้ว ไม่ใช่ตัวนี้ห้ามเสียงดัง
ตัวนี้ เอาไอ้สัตว์เราพูดกันอยู่
มันไม่ได้ยินมันโง่มันสนใจตัวนั้นอยู่เห็นปะ กูไม่ชอบตัวนี้เลยอะ
เมื่อไรกล่องมันจะพังวะ
ว่ารอดู
เฮ้ยเออว่ะไอ้เหี้ยแม่งกลัวหรือมันทำร้ายของในรถเราอยู่วะ
เปล่าไม่กล่อง
ไม่ไม่
ตัวในกล่อง
ไม่
ตัวอะไรก็ไม่รู้ หยุดแล้ว
หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอ
ตีน้องตีน้อง
เฮ้ย
อืมครบเลยนะมึง
ไอ้เหี้ยตัวอ้วก
นึกว่ารวมยาก
เป็ดไอ้เหี้ยเอ้ย
ครบเลยนะมึงไอ้ตี
โอ้โห
ไอ้ตี้ ไอ้สัตว์ ตายยังวะ ขับหาพ่อมึงเหรอ เอ้าเอาเลือดกูคืนมาไอ้สัตว์
ไอ้ตี้
เดี๋ยวน้อง
อะสิ
โชคดีที่มึงยังอยู่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอย่าขับรถขับรถระวังระวังนะ
แม่ง
ขับขับรถ
มึงมึงไอ้ไอ้ห้องนู้นระวังนะไอ้เหี้ย
ไหนอะ
ไปไปไปเลยมึงวิ่ง
กูว่าระเบิดวะเนี่ย
ทำไมวะ
อ่ามันระเบิดไปแล้วเพื่อนไม่มีอะไรแล้ว
เอ้าไอ้สัส
โหห้องนี้แม่งสุดยอดว่ะ
เราต้องฆ่าผี
อยากเป็น super soldier วะ
ตัวนั้นว่ะ
กูไม่มีปืนเพื่อนกูไม่มีกระสุนเลยเพื่อน มันอ้วก
เราฆ่าเป็ดได้นะเราฆ่าเป็ดได้นะ
จะฆ่าไง
เอามันเข้า เข้ามอเข้ามอเนี่ยมันจะ stun
เฮ้ยกูเจอไห
เขามอบ
เอาเราถ้าถ้าเราทุบถ้าเราทุบมันจะตายไหมถ้าเราทุบมันจะตายปะ
เฮ้ยกูว่าเค้กโดนกินว่ะ
เป็ดอะ
ไม่น่าตายว่ะมึงอย่าลองจับแล้วกัน
เราเรา stun มันได้ถ้าเราเอามันเข้าหม้อเนี่ย
มึงกูพยายามล่อมันอยู่
เอาปะล่ะ
แต่ถ้ามันลุกขึ้นมาแล้วมันจะไล่กัดมึงเลยนะ
น้องเอาอุ้มไปทันดิ อุ้มมึงอุ้มไปนะเตรียมอุ้มไปนะ
อุ้มไปไหนเดี๋ยว
อุ้มไปห้องที่มันมีเนี่ย น้องเอาทุ่มดีกว่าทุ่ม
ทุ่ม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 เออ
เออ
สวย